โอ้ยนักยกก็คือ
ฉีดฮอร์โมนอีกมันสิซัดโด่ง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 เลยบาดนี้
ดีใจแล้วก็ตกใจกับหัวมันตัวเองค่ะบอสไม่คิดว่าเขาจะใหญ่ขนาดนี้
เฮ็ดแล้วก็ได้ผลดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดินเฮาก็ดีขึ้น
มันเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดินมันแตกขึ้นเราเห็นเง่ามันฟูขึ้นเราก็ดีใจแล้วอะค่ะ
ฉีดด้วย บีออร์แกนิกแต่ก่อนมันไม่เคยหัวใหญ่ขนาดนี้ ต้นสวยแต่หัวมันไม่ได้
เวลาเฮากบลงไปแล้วมันสิผุออกดินขยายออกดินก็ล้มหัวก็ไปง่ายดินนี่ก็ตูนขึ้นตูนขึ้นดินสังเกตเลยคันฉีดพอสองสามเที่ยเขาบ่ได้
ปีที่แล้วแปลงเนี้ยได้ไปกี่คาร์
ได้รถเดียวครับ
และเห็นขนาดนี้แล้วคิดว่าจะได้กี่รถครับปีนี้
ขึ้นมาอีกรถหนึ่งครับเป็นสอง
เป็นสองรถ
จากเดิมไร่ละ 1-2 ตัน เพิ่มขึ้นมา 8 ตันครับ
เพิ่มเป็น 100%
โม้หรือเปล่าโม้หรือเปล่า
โอ้ครับผม
ฮะ
ให้มาพิสูจน์เองครับ
แต่มันยืนยันด้วยหัวนะ
ใช่ครับ
ถ้าผลไม่เพิ่มยินดีคืนครับ อย่างนี้แสดงว่าหัวมันใหญ่ใช่ไหมครับดำไม่ขึ้นเนี่ย
ดำไม่ขึ้นทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้โห โอ้ย โอ้โห หัวใหญ่มากเอ๊ะมันขาดไปหัวพ่อโอ้ เอาวางไว้งั้นเลยวางไว้งั้นแม่วางไว้เลยวางได้นำผลิตภัณฑ์ของบริษัททีเคมาใช้ ปีนี้เป็นปีแรกหรือเปล่าครับ
ปีแรกครับไม่ดีเท่าปีนี้ครับ
ไม่ดีเลย
ครับที่เขาปลูกก่อน
ทุกๆปีหัวมันประมาณไหนพ่อที่เขาเข็นไปขาย
สูงสุดก็แค่นี้ครับ
มันขวบนะ
ขวบ
ขวบนึงอันนี้มันเรากี่เดือน
7 เดือนกว่าครับ
คิดว่าหัวจะใหญ่ไหม
โอ้7 เดือนนี่ก็ว่าใหญ่แล้วครับ
ใหญ่ไหม
ถ้าครบขวบนี่โหประทับใจมากครับ
ฉีดไปปุ๊บเกิดการเปลี่ยนแปลงกี่วันพ่อ
7 วันไม่ถึง7 วัน 3 วันก็มองเห็นแล้วครับใครไปมาก็ชมตลอดว่ามันตาเทพคือดีแท้
แม่ประทับใจยังไงแม่
ประทับใจตรงที่หัวมัน
<laughs> ไม่สนใจอะไรประทับใจที่หัวอย่างเดียวเลยทำไมถึงว่ามันจะเอา10 ตันครับพ่อ
โอ้โหต้องไล่กว่านี่ถ้าได้ระดับนี้ทั้งนั้นนี่จะอยู่หรือผมทำทุกอย่างผมก็ใช้ตัวนี้ตลอดไม่ว่าข้าวโพด หรือพริกเดี๋ยวผมอีกหน่อยก็จะเริ่มลงพริกแล้วครับ
ปีที่แล้วได้2 ตันปีนี้ขึ้นมา 7-8 ตันนั่นหมายความว่าเพิ่มขึ้นมา 200 ถึง 300% ต่างจากเดิมๆยังไงพ่อ
โอ้โห หัวใหญ่ครับรากเยอะฝนตกมาจะเห็นหัวขึ้นมาทันทีครับมันใหญ่เกินครับ
เห็นหัวโผล่ขึ้นมาเลย
ฉีดด้วยผลิตภัณฑ์2ตัวนี้ผลผลิตออกมาที่8 ตันต่อไร่
ครับ
ผมฟังไม่ผิดนะ
จริงครับ
ยืนยันจากไหนยืนยันจากไหน
ยืนยันจากหัวมันเนี่ยครับ
ยืนยันจากหัวมาขนาดนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ขนาดนี้
โอ้โห ครับผมท่านผู้ชม แต่อันนี้มา3 เดือน
แมน3-4 เดือนแตกแบบนี้ หนูก็บ่เคยเห็นคือกันระเบิงดินแล้วแตกโลดครับมัน3-4 เดือนยังแตกป่านนี้ไม่เคยเจอ
โอ้เอาขวดน้ำมาดูที่เกือบเท่าขวดน้ำแล้วครับท่านผู้ชม3 เดือนกว่าๆ โอ้โห หัวมันใหญ่ต้นเดียวหรือเปล่า มันอายุ3 เดือนกว่าๆนะครับมีการแตกง่ามขึ้นมานะครับเหมือนว่ามันเป็นสาวแล้วลูกหัวครับลูกหัวสุดยอดมากเลยครับโอ้ยผมตื่นเต้นมากเลยครับ
มันจะง่ามจังแตกขึ้นมาแบบนี้นะคะย้อนบีออร์แกนิคพัดค่ะเพราะว่าคู่ปี มัน3 เดือนบ่ได้แบบนี้ค่ะย่างนั้นก็ย่างงามกับต้นเพียงนี้ค่ะ
มันแปลงเนี้ยยังไงก็ไม่เกิดผมปลูกอะไรตอนนี้เขาไม่ให้ปลูกตอนนี้เพราะว่ามันแรงครับ ทุกที่ที่ให้บริเวณเหี่ยวหมดเลยครับ มีแปลงเดียวที่ไม่เหี่ยวครับ ไม่มีอาการเหี่ยวให้เห็นเลย แล้วก็ยังเขียวเขียวจนเขามาดูเขาบอกเขียวเป็นตะย่านเขียวแบบเนี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ยหัว
ดกมากครับ
โอ้หัวใหญ่มากครับหัวนี่ผ่าแล้งมานะคุณอาชิต
ใช่ครับนี่ครับดกมากนะครับ
ฝนไม่ตกเลยนะดูนะครับว่าตอนนี้ครับ
นี่ครับ
หัวจะดกมากครับ
นับแล้วไม่ต่ำกว่า 18 ถึง 20 นะครับ
กี่หัวกี่หัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ครับ
19หัวครับ
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นมันที่ไหนสวยขนาดนี้ ดีขนาดนี้
ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัท PK ค่ะ ของเพิ่นเห็นผลจริงใช้ได้จริงนะคะ
บ่ลองบ่รู้อันนี้ต้องลอง
มั่นใจมากครับ มันลดต้นทุนมาก เพิ่มผลผลิต เยอะเลย
นี่คือสิ่งที่เขาแปลกมาก คือที่ผมก็ทึ่งเหมือนกัน
มาน้ำกันนี่ใส่หมดแล้วเดี๋ยวนี้ครับ เห็นผลแล้ว
มั่นใจขนาดไหนครับตัวนี้
โอ้ ผมบอกเลยท่านผู้ชม1,000,000%ครับ
การันตีเลยครับ